สวัสดีครับ ผมพี่บายใจดีนะครับ ฝาก กด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดต ข้าวหอมนิล ที่ดำด้วยกล้าต้นเดียว นี้ก็อายุครบแล้วแปดวันนะครับกำลังตั้งตัวได้พอดีครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆวันนี้นะครับนี่ครับ ก็ไปหาแหนแดงมาใส่ได้หนึ่งกระสอบนะครับ เพราะว่าแหนแดงนี้มีประโยชน์คือตรึงไนโตรเจน กลางอากาศได้ดีนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ บรรยากาศยามเย็น รอฝนตก มาเหมือนกันนะครับเพราะว่าสูบน้ำ ใส่แล้วน้ำไม่ขังนาครับ ในส่วนที่ตายก็มีนะครับ นูนตะไคร้เขียวๆก็อีกสัก สี่ห้าวันเดี๋ยวผมก็จะได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับเป็นปุ๋ยที่ผม ทำเองนะครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ ถ้าฝนตกนี่ดีเลยครับ จะได้ไม่ต้องสูบน้ำข้างๆนี้ลงวิ่งวิ่งนา นี่นะครับ ก็มีส่วนที่ตายคือส่วนที่น้ำขึ้นไปไม่ถึงครับเป็นที่สูงหน่อย ปรับมาแล้วสองปีครับยังไม่ได้ที่เลย นี่นะครับ เพิ่นว่าสูบน้ำไปสองรอบครับสูบ จากคลองข้างๆนี้ลงนาแต่มันจะมีที่ซึมลงยังไงไม่รู้ครับวันสองวันมันก็แห้งหมดแล้ว ก็อันนี้ทยอยปลูกต้นไม้ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะปลูกเป็น พืชระยะยาวครับคือต้นไม้ใหญ่ พวกพะยูงไม้แดง อะไรพวกจำพวกนี้ครับ ก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จแต่ยังไม่เสร็จดีครับ นี่นะครับมาอัปเดต ข้าวหอมนิลจักรพรรดิ อันนี้ก็เป็น ต้นเงาะนะครับ กำลังเขียวเลย แตกยอดดี ปลูกไว้สองต้นครับ นี่มาชมสวนบรรยากาศยามเย็น นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ก็มะพร้าวก็ปลูก แซมเรื่อยๆครับอันนี้เป็นผักชายา ด้านข้างก็จะเป็นมะม่วง นี่ครับข่าเหลือง มีอ้อยคั้นน้ำก็มีนะครับ อันนี้อันนั้นจะเป็นทับทิม นี่ครับบรรยากาศอันนี้ ยังไม่ได้สับผักบุ้งให้ ปลาครับ เป็นตัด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 เดี๋ยวให้ปลามันกินเองครับ นี่ครับ ส่วนมากที่ตายก็จะเป็นอย่างเงี้ย น้ำขึ้นไปไม่ถึงเดี๋ยวจะมาซ่อมทีหลังครับ ตายเยอะแล้วด้วย นี่นะครับ ก็หลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะค่อยแตกกอเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผม จะมา อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ